พาไปลงยูทูบไหมอย่าเพิ่งยิงนะ ยิงอย่างไรก็ไม่พลาดหรอกห้าอันเนี่ย
เมื่อกี้กูโดนอุ้ย ความยังความยัง
ยัง
ดอกไม่ติดเลย
จะติดแล้วไม่ใช่จะติดไอ้นี่แล้ว
มึงจับไป
นะ
จะเช็คใครเอาไปก๊อฟเนี่ย
อย่าไปดูทำไมหลอดไปล้วง
ไม่ติดยากไหมวะ ไอ้วุฒ
กูไม่ติดง่ายแล้วทีว่ะเฮ้ยนี่ไม่ติดเลยไม่ติด
กูไปเอ็มสูบลมรอแล้ว
ดึงให้ไซมันยุ้ยมึงเลยเนี่ย
ไปเช็คทีเอ็ม
เอาครับ
SunitJo ครับ ที่นี่หาดบางเบิดนะครับ วันนี้วันลอยกระทงนะฮะ ก็พอดี เห็นเด็กๆมา
ของกูพี่เอ็มปั๊มลมรอแล้ว
เล่นโคมลอยกันนะครับ ที่บริเวณชายหาดบางเบิดนะฮะ
เครื่องนี้มันดี
SunitJo ก็ถ่ายเก็บไว้ให้ชมกันนะครับ
ผ่านหมดเลยเต้
นานๆได้เห็นทีครับปีละครั้งนะฮะ สำหรับช่วงวันสงกรานต์นะครับ
หมดไม่ได้ใส่เลยนะ
อันนี้เขาจะผูกติดกันนะฮะสี่อันนะครับ ก็แปลกดีนะฮะไม่ทราบว่า จะขึ้นหรือจะลงยังไงเดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะครับ
เฮ้ยจำจุดด้วยไอ้ไอ้เดินทำอะไร
ผูกคู่กันนะฮะ ติดกันทั้งหมดสี่
ไม่ไม่ค่อยหลอดไปล้วงดูวะ
สี่โคมเลยนะครับ
เออไม่ต้องไม่ต้อง
นี่ครับSunitJoก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะฮะ ทุกทีก็จะจุดครั้งละอันนะครับ
ใจเย็นใจเย็น
ลมยังไม่เต็มที่ลมยังไม่เต็มที่
ชูชูชู
จับชูดีกว่า
เออฟังเลยมันขึ้นก็มังแล้ว
โน่ก็ยุบหัวจังเลยนะ ขอเนี่ยยังไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวจะพาเราจม
นี่ฮะ ก็ต้องรอจังหวะที่ว่า ก๊าซ มันจะเข้าไปใน โคมให้เต็มนะครับ ซึ่งจะ ทำให้เกิด มวลเบานะครับ แล้วก็จะยกตัวเองลอยขึ้นนะฮะ ช่วงนี้ก็รอจังหวะอยู่นะครับ ครับสวยงามมากนะฮะ
ไปแล้วกูกับเอ็ม
เตะตามไปเตะ
อ๋อยังไม่ขึ้นนะฮะ เห็นนะครับ ใส่
ยัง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 ไปที่เนมไม่ขึ้นกูขึ้นแล้วกับพี่เอ็มมา
ก๊าซจะยัง เข้าไปไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับ
ไปยัง
ไม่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 กลางไม่
ไปไปปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลยปล่อยเลยเดี๋ยวตามไปเอง
อ่า ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้ไม่นะฮะอ่านะครับจะได้ฮะไม่นะครับ ไม่ขึ้นครับ เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าติดกันเกินไปนะฮะ ผิดสูตรนะครับ เหมือนกระสวยอวกาศที่ ผิดพลาดนะฮะ แล้วก็ระเบิดขึ้นนะฮะ เหมือนกันนะฮะ ปกติให้จุดครั้งละหนึ่งนะฮะ ครั้งละหนึ่งอันนะครับ
แม่งเราไปเร็ว
นี่จุดครั้งละ
รองเท้าการสองทางเลยทีนี้อยู่
สี่อันก็เลยเป็นเช่นนี้ครับ ครับผม
อ่าต้องไป
โอเคนะครับ SunitJo ครับ หาดบางเบิดครับ